สวัสดีชาวธาตุไฟนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมข้อความจากคนรักเก่า จะมาอ่านพลังงานนะคะ เรื่องราวของคนเก่านะคะ ว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับชาวธาตุไฟบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟก็คือชาวราศีเมษ สิงห์ แล้วก็ธนูนะ ขอดูเรื่องราวที่ผ่านมาก่อนนะคะ อ่ะ ที่จบกันไปที่เลิกกันไปอะนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ อืม ไหนดูซิเกิดอะไรขึ้น โอ้โห เละเนาะ เละ ความสัมพันธ์ อืม เหมือนว่าจริงๆก็เคยรักกันดีๆแหละ นะคะ แต่ทำไปทำมาก็ มีเรื่องที่แบบเจ็บปวดเสียใจ มีเรื่องของการทรยศหักหลัง มีเรื่องของ อืม มีเรื่องของคนอื่นเข้ามาเนาะ เออ เหมือนเป็นเรื่องราวที่ตัวคุณกับตัวเขารักกันอยู่ดีๆ แต่วันดีคืนดีตัวเขาไปรักคนอื่น มีตัวแปรเข้ามานะ มีคนอื่นเข้ามา แล้วก็ทำให้ตัวเขาอะ ไม่รักคุณเหมือนเดิมนะคะ ทำให้เขาเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม คำพูดคำจาก็พูดจาไม่ดีกับคุณ นะ ทำตัวเหมือนแบบ มีตัวเลือกทางเลือก ทำตัวเหมือนแบบไม่แคร์คุณ ใช้อีโก้กับคุณ แล้วก็ เหมือนว่าอยู่ๆก็คือ คิดว่าแบบบอกเลิกคุณแล้วก็ จบแล้วก็ไปเลยอะนะคะ เหมือนกับว่าใจเขาไม่ได้อยู่ที่คุณอะเนาะ ไปอยู่ที่คนอื่นหมดแล้วอะนะคะ อืม นะ เหมือนกับว่าไม่ได้ให้คุณแบบเตรียมตัวเตรียมใจอะไรเลย เออ แต่เหมือนบางท่านน่ะ จริงๆตัวคุณน่ะ คุณก็เห็นมาตลอดรับรู้มาตลอดแหละ ว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ใช่คนที่ซื่อสัตย์กับคุณนะ แต่ที่ผ่านมาเหมือนคุณก็พยายามที่จะคิดว่า อืม แบบเรารักเขาให้โอกาสเขา ไม่อยากคิดมากเนาะ อ่า เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเขาเองก็อาจจะเคยทำอะไรคุณเสียใจอะนะคะ เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วอะ แต่เราก็แบบให้อภัยเขาไง เพราะว่าเรารักเขา นะคะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนว่าคนที่เขาหมดใจอะเนอะ มันก็จะไปอย่างเดียวแหละ จะไปล้างยังไงก็ไม่ได้นะ อืม นะคะ นะ อยู่ๆก็มาบอกเลิกกับคุณไปเลย อยู่ๆก็มาบอกว่าเราไม่เป็นอะไรกันแล้ว อยู่ๆก็มาบอกว่ามีใหม่แล้วอะ อืม นั่นแหละ แล้วก็ไปทำดีกับคนอื่น แล้วก็ทิ้งคุณไว้ นะคะ ให้คุณเจ็บปวดเสียใจ นะ แล้วคุณก็รู้สึกแย่ด้วยนะ ว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบไปเห็นคนอื่นดีกว่าคุณนะเนาะ สิ่งที่คุณเคยทำให้เขามาตลอดอะนะคะ เขาไม่เคยเห็นอะไรเลยหรอ ไม่เคยรับรู้อะไรเลยหรอ ไม่เคยรู้สึกดีเลยหรอ เนาะ ไอ้ที่คุณทำอะไรดีๆเขาไปเยอะแยะมากมายอะนะคะ เหมือนหายวับไปกับตาเนาะ ไม่รู้ว่า ทำไปเพื่ออะไร นะคะ ความดีกับความรักอะเนาะ เหมือนว่ามันไม่ได้ไปด้วยกันเนาะ คุณอาจจะเคยทำดีกับเขาเยอะแยะมากมาย แต่สุดท้ายเขาก็ไปรักคนอื่น นะคะ อืม อ่ะ เนี่ยแหละ เรื่องราวประมาณนี้แหละ นะ จับได้ โกหก นอกกายนอกใจ อืม หรือบางท่านนะ ตัวเขาอาจจะยังไม่ได้บอกเลิกคุณด้วยนะ แต่เขาก็ไปมีคนอื่นนั่นแหละนะ อ๋อฮะ ส่วนตัวคุณก็ไม่อยากจะทนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ อืม นะ คือพอคุณเห็นว่าเขาไปมีคนอื่นแล้วอะ คุณก็ คิดว่าแบบ เออ งั้นก็พอเถอะเนาะ งั้นก็ อ่ะ จบกันไปนะคะ อือฮึ แต่มันก็เป็นการจบที่ค้างคาใจเนาะ เพราะว่าตัวคุณที่ผ่านมาเหมือนคุณมองว่าฉันพยายามจะดูแลความรักเนี้ยอย่างดีอะ แต่ทำไมแบบสิ่งที่ฉันทำดีกับเขามันถึงได้รับการตอบแทนด้วยการเจ็บปวดเสียใจแบบนี้อะเนาะ นะคะ ทำไมอะเนาะ ทำไมเราให้ความรักดีๆกับใคร แต่ทำไม เราไม่ได้รับความรักดีๆกลับมา อืม คือบางทีอาจจะต้องแบบเปลี่ยนความคิดใหม่อะนะว่า เออ ก็เพราะว่าบางทีเราไปรักผิดคนอะนะ หรือว่าบางทีไอ้คนที่เราไปรักอะนะ มันก็แบบว่าหูหนวกตาบอดนะเนาะ นะคะ ไม่ได้เห็นคุณค่าความดีอะไรของคุณเลยอะเนาะ ไปเห็นคนอื่นดีกว่าคุณนะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เจ็บปวดเสียใจ อืม ทุกข์ทรมาน แต่ว่าตอนนี้ตัวคุณอาจจะดีขึ้นแล้วนะ มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเออจบไปนานและจบไปหลายเดือน จบไปหลายปีแล้ว อืม แต่มันอาจจะมีบ้างแหละ พอนึกถึงแล้วมันก็แบบ ก็ยังเจ็บปวด ก็ยังเสียใจอยู่นะคะ อ่า ประมาณนั้น เนาะ ทำดีแล้วไม่ได้ดี บางทีความดีกับความรักมันก็เป็นคนละ เป็นคนละเรื่องกันนะคะ นะ อือฮึ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ โอ้ ถ้าใครที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณก็ไม่ต้องไปเห็นคุณค่าในตัวเขาหรอกนะคะ อือฮึ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ขึ้นมานะคะ โอเค ทีนี้ไปดูสิข้อความ ข้อความจากคนรักเก่า เขาคนนั้นนะคะ มีข้อความอะไรที่อยากพูดอยากบอกกับตัวคุณ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ยังไง เออ นี่ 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 ตัวเขานะคะ อ่า ตอนนั้นเขาทำไม่ดีกับคุณใช่ไหม เขาไม่เลือกคุณใช่ไหม ไปเลือกคนอื่นเนาะ แต่ตอนนี้อะนะคะ เหมือนว่าเรื่องราวก็คือแบบพลิกแล้วนะ นะ เพราะว่าข้อความจากเขาอะมันขึ้นมาว่าเขาอยากจะกลับมาง้อคุณ นะ อยากกลับมาง้อ อยากกลับมาขอโทษ นะคะ เออ เหมือนเขาทำอะไรไม่คิดเองนั่นแหละเนาะ แล้วก็ เหมือนแบบว่า ไปเห็นว่าคนอื่นดีกว่า เออ หูหนวกตาบอดเนี่ย นะ คือเหมือนกับว่าไปเป็นรักไปหลง หลงมากอะไรแบบนี้หลงมากรักมาก ตอนนั้นก็คือจะไปอย่างเดียวเลย จะทิ้งคุณอย่างเดียวเลย ไม่เอาคุณนะ พยายามจะแบบว่าสลัดคุณออกไป อ่ะ พยายามจะแบบให้คุณแบบออกไปจากชีวิตเขานะ คือไม่เหลือเยื่อใยอะไรคุณเลยนะ ตอนนั้นที่แบบจะไปอะเนาะ นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบโอ๊ยตาย นะ ไปแล้วไม่ได้ดีนะคะ อืม อยากกลับมานะ แสดงว่าสิ่งที่เขา เอ่อ เคยไปเลือกเนาะ สิ่งที่เขาเคยคิดว่าดีนะคะ มันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เขาคิดนะ แล้วก็เขาอาจจะไปเจอคนที่ เอ่อ ตัวเลือกทางเลือกเยอะ ไปเจอคนเจ้าชู้ ไปเจอคนที่แบบ เหมือนเล่นเกมอะ ไปเจอคนที่แบบว่าแค่เล่นๆน่ะ นะ แต่ไม่ได้อยากจะผูกมัดอะไรกับใคร ไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์จริงจัง เนี่ยแหละ เออ นะ อืม ไปเจอคนที่ไม่จริงใจนะคะ เจอคนที่เขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบ open relationship ก็ได้นะ คือเหมือนไปเจอคนที่แบบว่าไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง จะไปคุยอะไรกับใครกี่คนก็ได้ จะไปมีอะไรกับใครกี่คนก็ได้ ความสัมพันธ์แบบ open เลย แบบเปิดเลย แล้วก็ไม่ต้องมาหึงมาห่วง ไม่ต้องมาอะไร เขาจะไปทำอะไรยังไงกับใคร ก็แล้วแต่ อ่ะ แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นด้วยนะว่าเขาจะไปอะไรยังไงกับใครก็แล้วแต่เหมือนกันอะไรแบบนั้นนะ คือเป็นความสัมพันธ์แบบ open relationship เลย ซึ่งตัวเขาก็คงจะแบบว่า <laughs> ไม่ได้ รับไม่ได้เนาะ เออ รับไม่ได้นะ อืม นะ ความสัมพันธ์แบบเปิดแบบนั้นน่ะ คุณรู้สึกแบบโอ้ไม่โอเคเลย น่ากลัว นะ เขาแบบ เขาอาจจะแบบว่า เออ แบบ ไม่โอเค ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ แล้วก็รับไม่ได้ด้วยนะคะ อืม ใช่ไหม เหมือนว่าลึกๆแล้วตัวเขาก็ยังเป็นคนที่มองว่า เออ ถ้าจะแบบว่า อ่ะ ไปคบอะไร ไปคุยอะไรกับใคร ก็อยากจะ คบกันไปอะเนอะ เออ แบบคบกันไปแบบจริงจัง อ่ะ มีแค่เราสองคนรักกัน แต่อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะเนอะ นะคะ ไม่ผูกพัน ไม่ผูกมัด ไม่คอมมิตอะไรกับใครเลย และแถมก็ มีแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองเรื่อยๆอีกอะนะ เออ เขาก็ตกใจเหมือนกันนะ ว่าแบบ อืม นะ เจอคนแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วตัวเขาก็ เหมือนเขาก็รู้ตัวเลยนะ ว่า เฮ้ย เจอคนที่ชอบความสัมพันธ์แบบเนี้ย เขา เขาไม่โอเคจริงๆ เขาไม่สามารถทนอยู่ได้จริงๆ เหมือนกับว่าตัวเขาก็จะมีความแบบหึงหวงอะไรแบบเนี้ยเนาะ คือถ้าเขาจะคบกับใครก็จะแบบว่าหึงหวง ไม่ได้อยากให้ไปมีใคร นะ ก็อยากให้แบบอยู่กับเขา อยู่ด้วยกันไป คบด้วยกันไปอะนะคะ อือฮึ นั่นแหละ คิดผิด แล้วก็อาจจะ ไม่ได้คุยอะไรพวกนี้กันไว้ตั้งแต่แรกอะเนาะ นะคะ พอไปเจอจริงๆก็เลย งงไปเลย <laughs> นะคะ ไปไม่ถูกเลยอะนะ เออ คือมึนตึ๊บไปเลยนะ ว่าแบบเฮ้ยจะยังไงดี สุดท้ายก็คือเขาก็ไม่ไปต่อกับคนคนนั้นนะ เออ เพราะว่าเขารับไม่ได้จริงๆนะคะ อืม เพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เออ เป็นคนแบบหัวโบราณนะเนาะ คือแบบ อ่ะ จะยังไงซะ เขาก็ยังอยากจะแบบผัวเดียวเมียเดียว เขาก็ยังอยากจะแบบ เออ คบกับใครก็อยู่กันดูแลกันไป นะ ไม่ได้อยากจะให้มีใครงอกขึ้นมา <laughs> เยอะแยะมากมาย แล้วก็แบบไม่รู้ใครเป็นใครอะเนอะ ไปแบบ มั่วซั่วไปหมดอะนะคะ อือฮึ นั่นแหละ นะ ตอนนี้เขาก็เลยคิดว่า เออ เขาแบบอยากจะกลับมาง้อคุณแหละ นะคะ เหมือนไปรู้ไปลองแหละเนาะ แล้วมันก็ไม่ใช่อะนะคะ คนละแนวกันอะเนาะ อืม พอรู้แล้ว นะ ก็เลยแบบ ไม่โอเค ก็เลยอยากจะกลับมา อือฮึ อืม เหมือนเขามองว่า เอ่อ ตัวคุณอะนะ ตัวคุณน่ะ ที่ผ่านมาคุณน่ะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์เนาะ รักเดียวใจเดียว ไม่เคยมีปัญหา เรื่องคนอื่นอะไรเข้ามาแบบกวนใจเลย คุณเป็นคนที่แบบมั่นคงในความรักอะนะคะ แล้วก็จริงๆอะเขาต้องการความสัมพันธ์แบบนี้มากกว่าเนาะ นะคะ อือฮึ นะ ชอบความสัมพันธ์แบบเราสองคน ไม่ใช่แบบมีใครหลายคน อือฮึ อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณ เขาเสียดายคุณนะเนาะ รู้สึกเหมือนแบบคิดถึงนะ อืม รู้สึกเหมือนแบบว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรไปมันมันเหมือนคนที่แบบรู้เท่าไม่ถึงการอะ คือไม่ได้คิดหน้าคิดหลังให้ดี แล้วก็ยังไม่ได้รู้จักดีพอเลยอะแล้วก็ใจก็จะไปอย่างเดียวเลย ทั้งๆที่ยังไม่ได้รู้จักเลยนะคะ ว่าคนคนนั้นนะเขาเป็นยังไงอะเนาะ มั่นอกมั่นใจอะนะว่าจะไปคิดว่าดีกว่าคุณ คิดว่าไปแล้วแบบโอเคกว่าดีกว่าเหนือกว่า แต่สุดท้ายเราคิดผิดนะคะ อือหือ ประมาณนี้แหละ นะ ก็ เหมือนว่าตอนนี้ตัวเขาก็ตามดูตามส่องคุณอยู่อะนะ เหมือนว่าอยากจะหาจังหวะหาโอกาสที่จะกลับเข้ามา ในชีวิตของคุณ อืม แต่ว่าบางท่านอาจจะบล็อกกันไปนะคะ คุณอาจจะบล็อกเขาไปแล้วก็ได้ หรือว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณ เขาก็จะปลดบล็อกนะ แล้วก็กลับมาส่องคุณนั่นแหละ แล้วก็จะตั้งท่าแบบนะ จะทักมาเนี่ยแหละนะคะ แต่ถ้าคุณยังบล็อกเขาอยู่เหมือน เขาอาจจะแบบ หาวิธีแบบเออจะส่องคุณยังไงอะเนาะ เพราะว่าบางท่านก็คือบล็อกไปแบบทุกช่องทางแล้ว อืม ถ้าเขาส่องอะไรคุณไม่ได้อะนะคะ เขาก็คงได้แค่แบบ เออนั่งคิดถึงคุณนั่งดูรูปคุณในมือถือ เออนั่งดูแชทเก่าๆ นั่งคิดถึงนั่งเสียดาย แต่ไม่มีช่องทางอะไรจะให้ติดต่อได้ อือฮึ นะ อ่ะ ถ้าเขาติดต่อคุณไม่ได้เลยจริงๆอะนะคะ เขาก็คงจะอยู่กับความเสียใจของเขาไปนั่นแหละนะ เสียใจนั่นแหละที่เขาอะเลือกผิดนะคะ อือฮึ แล้วก็ทำให้เขาอะเสียคนดีๆแบบคุณไปเนาะ อ่ะ เลือกผิดเองนะคะ จะไปโทษใคร เนี่ยแหละ เนาะ ไปเจออะไรใหม่ๆอะ เออ ใครเป็นใครอะไรยังไงยังไม่รู้เลยอะนะ อือฮึ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ขึ้นมามีพลังงานของชาวราศีพฤษภ อืม เป็นธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็มีธาตุลม มิถุนตุลกุม อืม ประมาณนี้นะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาก็ ดูแบบว่าดูเหงาๆ ดูเศร้าๆนะ นะ อ่ะ เขาอาจจะแบบว่า เหมือนยังดูมึนๆงงๆอยู่อะกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะ เหมือนยังงงอยู่ว่าแบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขาวะ <laughs> ทำไมเป็นแบบนี้ เนาะ เออ โอเคอะประมาณนี้แหละ เหมือนว่าปัจจุบันนี้นะคะ สถานะความสัมพันธ์น่ะมันก็ มีสถานะอะไรแปลกๆอะเพิ่มขึ้นเนาะเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็มาจาก เอ่อ เหมือนมันก็มาจากความแบบ เอ่อ หมดศรัทธาในความรักเนี่ยแหละเนาะ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบ คบใครแบบ รักเดียวใจเดียวอะไรแบบนั้นแล้วอะเนาะ อืม แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบเปิด คือบางทีมันก็เปิดเยอะไปอะเนาะ อืม นะคะ แต่มันก็แล้วแต่ละเนาะ ถ้าใครที่โอเคอะมันก็คบกันได้ไง ใช่ไหม ถ้าคุณแบบก็เป็นคนที่แบบว่าเออ ฉันก็ความสัมพันธ์แบบเปิดเหมือนกัน ฉันก็แบบโอเพนเหมือนกัน คุณก็อาจจะรับได้ไง คือมันก็ต้องดูด้วยอะเนาะว่าเออ เราแบบเข้าไปในความสัมพันธ์แบบไหน แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะเขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหนอะ ถ้ามันตอบโจทย์กันมันก็โอเค มันก็ไปกันได้ ใช่ไหมล่ะ อืม แต่ถ้าคุณยังเป็นคนที่แบบว่ามีความแบบว่าหึงหวงอะไรแบบเนี้ยนะ เวลาคบใครรักใครยังมีความรู้สึกแบบหึงหวงเธอต้องเป็นของฉัน ฉันต้องเป็นของเธอ ฉันแบบรับไม่ได้ ฉันยังซีเรียสเรื่องของการแบบรักเดียวใจเดียวอะไรอยู่ อะไรอะแบบเนี้ย ก็ ความสัมพันธ์แบบโอเพนน่ะ มันก็ ไม่น่าจะตอบโจทย์อะไรเลยอะเนาะ นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถไปหึงหวงอะไรได้นะ ความสัมพันธ์แบบนั้นนะ มันต้องคนที่แบบว่า feel แบบเออชอบอะไรแบบนี้เหมือนเหมือนกันนะ มันถึงจะคบกันได้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้บอกว่าความสัมพันธ์แบบ open relationship มันผิดนะ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนน่ะ มันโอเคไหมล่ะ มันคอนเซปต์เดียวกันไหมล่ะ มันมีแนวคิดเดียวกันไหมล่ะ ใช่ไหม เพราะว่าสมัยนี้คนที่เขาแบบ open กับ open น่ะ เขาโอเคกันไง เขาโอเค แต่ถ้าคนนึง open อีกคนนึงบอกไม่ได้ รักเดียวใจเดียว มัน มันไม่ได้ไง นะคะ ฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้มีใครผิดใครถูกนะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ความสมัครใจ ของคนสองคนนะคะ ว่ารับได้ไหม โอเคไหม ชอบไหม พึงพอใจกันไหมอ่ะนะคะ อือฮึ อ่ะ ทีนี้มาดู แนวโน้มทิศทางนะคะ แนวโน้มทิศทางของคุณ กับคนรักเก่าคนนี้เนาะ อ่ะ จะเป็นอย่างไร ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครเนาะ พลังงานบางท่านก็สลับฝั่งกันได้นะคะ อ่ะ ไปดูสิ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร อ่า นั่นไง อ่ะ แสดงว่าตัวเขาอะ โอเค เข้าใจตัวเองแล้วนะ เข้าใจตัวเองแล้ว เนี่ยแหละคนเรา นะ อ่ะ ต้องให้ไปรู้ไปลองเนาะ จะได้รู้ว่าแบบเออชอบไหม ถ้าไม่ชอบก็กลับมา อ่ะ ถ้าไม่ชอบ ก็จะได้เข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้นแหละนะคะ ว่าตัวเขาว่าต้องการอะไร นะ โอเค อ่ะ แนวโน้มขึ้นมาไพ่บอกว่าตัวเขาอะที่ผ่านมา เขาอาจจะคิดว่า เขาอะ เขาแบบโอเคกับความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นนะคะ ก็เลยไปรู้ไปลองมาเนาะแต่พอไปรู้ไปลองมาแล้วนะคะ มันบ่ได้เลยไม่ได้เลย ไม่ใช่เลยไม่โอเค เหมือนเขาก็ยังคงเป็นคนที่แบบว่าต้องการความรักที่ที่มีกันสองคน <laughs> ไม่ได้ชอบความอบอุ่นเนาะไม่ได้ชอบแบบ อยู่กันหลายคนอะไรแบบนั้นนะคะ เขาก็ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังมั่นคงเนาะอยู่ด้วยกัน สร้างครอบครัวกัน นะแต่งงานเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวกันได้อ่ะโอเค นะคะแสดงว่าเขาก็ ยังคงแบบต้องการความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะเออ นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณ นะ อืม เหมือนกับว่าจะมีโอกาสได้มาปรับความเข้าใจมาคืนดีกันมีการได้เคลียร์ นะมีการได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อเหมือนตัวเขามาขอโอกาสคุณและตัวคุณเองก็อาจจะให้โอกาสเขานะคะอือฮึ อืม เหมือนมันจะมีการคุยแล้วก็ทำข้อตกลงร่วมกันนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยกลับมาแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะไปกันในทิศทางไหนนะ เออคือมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีการคอมมิต คุยกันตกลงกัน อะไรได้อะไรไม่ได้ อะไรโอเคอะไรไม่โอเคนะคะ ทำข้อตกลงกันนะเนาะ <laughs> เหมือนแบบลงนามนะสนธิสัญญาร่วมกันนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปกันในทิศทางไหน นะคะอือฮึ ก็น่าจะคุยกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นนะเนาะ เหมือนว่าตัวคุณเองก็ เหมือนแบบว่าเขา ถ้าเขาพูดความจริงกับคุณทุกอย่างอะตัวคุณก็จะรู้สึกโอเคนะ แต่ถ้าหากว่าเขาแบบ เอ่อกลับมามาขอโอกาสแล้วก็ยังแบบ เอ่อไม่พูดความจริง ยังเหมือนแบบพูดจาไม่ดีหรือว่าทำตัวอะไรไม่ดีอยู่อันนั้นคุณก็น่าจะไม่ให้โอกาสเขาแหละนะคะ อืมเนาะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับความจริงใจของตัวเขาด้วยนั่นแหละนะคะเนาะ เนี่ยถ้าเขามาแบบจริงใจ คุณก็ให้โอกาสถ้าเขามาแบบว่าเคลียร์ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรปิดบัง เหมือนกับว่าเล่า ให้คุณฟังอะไรแบบนี้นะแบบเออเขาไปเจออะไรมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเขาไม่โอเคเลย <laughs> เขาตกใจมากที่ไปอยู่อะไรแบบนั้นแล้วเขาไม่ชอบอะไรแนวนั้น หรืออะไรแบบเนี้ยเออคือถ้าเขาแบบว่า เล่าให้คุณฟังแบบหมดเปลือก แบบว่า นะไม่ได้มีอะไรโกหกปิดบังคุณบางทีคุณอาจจะ รู้สึกโอเค นะคะแล้วก็อาจจะให้โอกาสเขาอะเนาะ นะ แล้วก็ถ้ามันเป็นความผิดครั้งแรก อันนี้ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาคืนดีนะคะ แต่ถ้าเป็นความผิดที่แบบโอ้หลายครั้งซ้ำซากอะไรแบบนี้อันนั้นน่าจะ ความเชื่อใจมันน่าจะกลับไปเหมือนเดิมไม่ได้นะ นะคะ อืม แล้วก็ถ้าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน ก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกัน อือฮึแต่ถ้ายังไม่ได้แต่งยังไม่ได้เป็นครอบครัวอะไรเลย ก็เป็นการกลับมาคอมมิต แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องการแต่งงาน การสร้างครอบครัว การหาฤกษ์หายาม การเจรจาสู่ขอ การขอแต่งงาน ความสัมพันธ์ที่มันยกระดับจริงจังและชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ อือฮึ เหมือนไพ่บอกว่าที่ผ่านมามันมีคนที่ เอ่อ เป็นผู้ใหญ่แต่ว่าทำนิสัยเป็นเด็ก อืม นะ นั่นแหละ อยากรู้อยากลองนั่นแหละ นิสัยแบบเป็นเด็กอะ่ะ อือฮึ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ อ่า เด็กคนนั้น <laughs> เด็กคนนั้นก็เปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่เนาะ เปลี่ยนเป็นคนที่โตขึ้นเนาะ เติบโตมากขึ้นนะ อ่า หลังจากที่ไปเจอเหตุการณ์อะไรมานะคะ โอเค ก็หวังว่าตัวเขาอะนะคะ จะได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจชีวิต แล้วก็มีความเติบโตทางความคิดสติปัญญา แล้วก็มีวุฒิภาวะมากขึ้นเนาะนะคะ ตัวคุณเองจะได้แบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันปลอดภัยอะเนาะ เพราะที่ผ่านมาดูแล้วความสัมพันธ์แบบมันไม่ปลอดภัยเลยอะ อืม อ่ะ จะมีคนที่แบบว่ากลับมาทุ่มเทกลับมาพยายามกลับมาจริงจังในความสัมพันธ์ ดูเขามีความทุ่มเทมีความพยายามกับคุณเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ อือฮึ คือแบบมาแบบจริงจังอะนะ ไม่ทำตัวเป็นเด็กแล้วนะคะ โอเค รอบนี้ก็คือเป็นแนวแบบพูดจริงทำจริงแล้วนะ เออ อ่าไหนดูสิ ไพ่ Romance Angel ได้อะไร อ่า ให้อภัยเนาะ ให้อภัยเรียนรู้กัน อ่า มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ อืม เนี่ย คุณสองคนยังมี passion ต่อกันอยู่ ยังมีความคิดถึง มีความเสน่หา มีความห่วงหาอาวรณ์ให้กันอยู่นะคะ ฉะนั้นถ้าจะกลับมามันก็ต่อกันติดเนาะ มันก็ยัง connect กันอยู่นะคะ อือฮึนะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอะเหมือนว่ามันก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่อะเนาะ ใช่ไหม อะไรที่มันเคยแบบไม่ดีไม่โอเคทำผิดทำพลาดอะมันต้องตกลงกันใหม่นะ แล้วก็เหมือนกับว่ากลับมาจีบกันใหม่ มาทำความรู้จักกันใหม่นะคะเนาะ เข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นอะเรียนรู้นิสัยกันให้มากขึ้นนะคะ การให้อภัยกันเนาะ สิ่งที่ผ่านมาก็เป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะคะ อือ ก็หวังว่าบทเรียนที่ผ่านมามันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาแล้วก็มีความมั่นคงกันมากกว่าที่ผ่านมานะคะ คือมันเคยผิดพลาดมาแล้วเนอะเคยพังมาแล้ว ฉะนั้นการกลับมามันต้องมั่นคงนะ มันต้องมั่นคงกันตั้งแต่รากฐานความสัมพันธ์เลยนะ อือฮึ ฉะนั้นก็ต้องวางรากฐานกันให้ดีนะคะ คุยกันให้ชัดให้เคลียร์ให้มันชัดเจนกันตั้งแต่แรกเนอะว่าคุณต้องการความสัมพันธ์แบบไหน เขาต้องการความสัมพันธ์แบบไหน มันจะได้ไม่หลงทางกันอีกนะคะ แล้วก็หมั่นเช็ค หมั่นเช็คระยะนะ ระยะความรู้สึกความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ ว่าเออเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงรู้สึกยังไงอ่ะนะ ความรู้สึกอ่าเป็นยังไงกันบ้างอ่ะอืมเนาะนะอือฮึ ก็น่าจะเข้าอกเข้าใจอะไรกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่ามันเป็นการที่แบบว่ากลับมาเพราะว่าเห็นคุณค่าในกันและกันจริงๆนะอือฮึโอเค มาดูวันกับตัวเลขนะคะ วันมีวันจันทร์กับวันพุธ ตัวเลขนะคะ เลขหก เลขหนึ่ง เลขแปด เลขสี่ มาดูตัวอักษรนะคะ ชื่อจริง ชื่อเล่น นามสกุลของคุณของเขาอ่ะ ไหนดูสิ ตัว U ตัว G ตัว Y ตัว C ตัว R ตัว L ตัว I ตัว S ตัว W ตัว K ตัว X ตัว H ตัว F อืม ตัว G ซ้ำแล้วก็ตัว K ซ้ำ โอเค พลังงานประมาณนี้ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ความแม่นยำชัดเจนแนะนำว่าให้ไปปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ